ท่านครับ นี่คือหลักฐานที่ผมสามารถยืนยันได้ ว่าคืนที่นางสาวพิมสุดา หรือน้าของผมเสียชีวิต สีดาอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆครับ
นี่รองเท้าใคร
นี่ คู่เนี้ยคู่นี้แหละ ชัวร์นะป้า
นี่คือรองเท้าที่สีดาใส่ไปหาน้าผมที่เดวิลคลับคืนนั้นครับ ผมส่งให้หน่วยงานที่เชื่อถือได้ตรวจสอบแล้ว ผลตรวจบอกว่า รองเท้าคู่นี้มีรอยเลือดของน้าผมติดอยู่ครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด สีดาคงบอกว่าไม่ได้ฆ่าทั้งผมและน้าของผม แต่ผมหวังว่าหลักฐานชิ้นนี้ จะทำให้ผู้รักษาความยุติธรรม ทำให้ประชาชนเห็นนะครับ ว่าไอ้พวกคนที่มีอำนาจ คนที่มันกล้าคุกคามข่มขู่คนอื่น ฆ่าคนอื่นแล้วปฏิเสธได้หน้าตาเฉยแบบนี้ คนแบบนี้ มันควรได้รับการประกันตัวครับ
หมวด เข้ามาเอาหลักฐานไปตรวจสอบนะ และคัดค้านการประกันตัวไว้ก่อน
มีหลักฐานเพิ่มเหรอ
ใช่ครับคุณศรีดา
แล้วยังไง
มันทำให้ ทางตำรวจเนี่ย เขาคัดค้านการประกันตัวคุณศรีดาครับ
หลักฐานอะไร มันมาจากไหน มาจากผัวฉันเหรอ
ไม่ใช่ครับ มาจากนายศิลาครับ
ไอ้ศิลา ไอ้ระยำ มันยังไม่ตายจริงๆด้วย
เหมือนครั้งอื่นแต่ถึงยังไง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ปล่อยมือเธอจะไม่ยอมให้เธอต้องเสียน้ำตาเจ็บปวดหัวใจ แต่สักวันฉันจะย้อนคืนกลับไป เพราะหัวใจ ของฉันนั้นเป็นของเธอ